แก๊งขอทานจีนอันนี้อุ้มเคยเจอขอทานบ้างไหม
เคยเจอค่ะเยอะไปหมดเลยตอนนี้
เหรอให้เงินไหม
บางครั้งก็ให้บางครั้งก็ไม่ให้
สงสารใช่ไหม
ใช่เพราะว่าคนไทยไงพี่เก่งเป็นคนที่จิตใจแล้วแบบจิตใจดี
อ่ะก็ความคืบหน้านะครับเรื่องแก๊งขอทานจีนนะครับหลังจากคุณกันจอมพลังนะพาตำรวจไปบุกจับขอทานจีนนะครับที่แขนกุดนะแล้วก็หน้าเสียโฉมนะครับนั่งขอทาน6ชั่วโมงเดี๋ยวได้เงินวันละหมื่น
ค่ะ ค่ะ
สรุปทางตำรวจกับทางกระทรวงพัฒนาสังคมแถลงข่าวร่วมกันนะว่าเขาจับแก๊งขอทานจีนได้6คนนะหลังจากนี้เดี๋ยวเขาเตรียมที่จะขึ้นแบ็คลิสต์ ห้ามเข้าไทยเป็นเวลา10ปีตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผลดูว่า มีใครเชื่อมโยงบ้างแต่ว่าเขาพบจุดเชื่อมโยงแล้วแหละเพราะว่า1เนี่ยใช้ล่าม คนเดียวกันบางส่วนนะ2ขอทานบางส่วนเนี่ยพักที่เดียวกันพักโรงแรมแถว
ค่ะ
วังทองหลางแล้วก็ตอนนี้เขากำลังเตรียมเอาผิดคนที่ให้ที่พักพิงคนต่างด้าวนะแต่ว่าไทม์ไลน์เนี่ยเขาไปไล่เช็คมาเลยนะเข้าประเทศมาประมาณช่วงเดือนมิถุนา มาคนละ flight
ค่ะ
ใช้วีซ่านักท่องเที่ยว
อืม
เข้ามาปุ๊บ มันก็มีบางส่วนนะมันใช้เทคนิคไปสมัครเรียนออนไลน์เพื่อเปลี่ยนจากวีซ่านักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นวีซ่านักศึกษาเพื่อจะทำให้อยู่ไทยได้นานขึ้น
ค่ะ
จากนั้นก็ขยายตัวไปตามแหล่งท่องเที่ยวนะครับเพราะว่ารู้จุดอ่อนว่าคนไทยเนี่ยขี้สงสาร
อืม
แต่ละคนก็เฉลี่ยก็รายได้เนี่ยวันละกว่า10,000 บาทตอนนี้ตำรวจเขาอยู่ระหว่างขยายผลเส้นทางการเงินเพราะว่า ไปตรวจแล้วไอ้ขอทานพวกนี้พอมันได้เงินมาเป็นเหรียญ10,000 บาท
ค่ะ
มันเอาไม่ได้แบงค์พัน แล้วก็ตอนนี้กำลังหาจุดเชื่อมโยงจากแบงค์พันเนี่ยไปแลกเป็นเงินหยวนเนี่ย ไปแลกกันที่ไหน
อืม
นะแล้วก็ในส่วนภาพรวมเมื่อวานพม.เขาก็มาเปิดข้อมูล ตัวเลขขอทานทั้งหมด ในประเทศไทยใช่ไหม
ค่ะก็ประเทศไทยของเรานะคะมีขอทานทั้งหมด 7,151 คนค่ะแบ่งเป็นคนไทย 4,675 คนและชาวต่างด้าวนะคะ 2,463 คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชาและเมียนมาค่ะขณะที่ก่อนโควิดนะคะพบว่ามีขอทานจีนเนี่ยเข้ามาประเทศไทย 86 คนค่ะส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเปราะบางค่ะพิการและผู้สูงอายุค่ะแต่กลุ่มที่จับได้เดือนนี้นะคะเป็นกลุ่มแรงงานวัยแรงงานนะคะอายุ 22 ถึง 41 ปีค่ะซึ่งตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ได้รณรงค์ประชาสัมพันธ์ค่ะขอให้ประชาชนเนี่ยหยุดให้เงินขอทานและหยุดสนับสนุนขอทานในทุกรูปแบบค่ะ
ก็เดี๋ยวเราตามต่อไปแล้วกันนะขอทาน6คนนี้โดนผลักดันกลับประเทศไปแล้ว1
ค่ะ
เหลืออีก5ตอนนี้อยู่ในห้องกักของตม.นะครับอยู่ระหว่างขยายผลอยู่ว่ามันจะเชื่อมโยงไปจะเป็นเหยื่อค้ามนุษย์หรือว่าอยู่ในขบวนการค้ามนุษย์หรือว่าอะไรกันนะเดี๋ยวเราก็รอดูต่อไปแล้วกันนะครับ
ค่ะ